แสดงว่าละลุก็เคยเป็นชุมชนคนอยู่อาศัยอย่างนี้เหรอผู้ใหญ่
ครับ ที่มันอยู่บนพื้นบ้างมันกลบดินบ้างอะไรบ้างเต็มไปหมดเลยครับเมืองเก่าเขา
อืม
เลยลูก
เนี่ยละลุ
ครับ
โอ้ยวันหลังค่อยมาใหม่ดีกว่าละลุวันนี้เย็นแล้ว
ใหญ่กว่าละลูกไอ้ที่ดังๆไอ้ที่ นั่นอีกแต่มันตื้น เอ๊ะกันละลูกที่นี่ไงที่ทับราชนะ
ครับ
ก็ห่างจากนี้ไม่เท่าไหร่
ครับ
อยู่อำเภอเดียวกันนี่แต่เขาอยู่ ลูกตัวนั้นอยู่ไปทางทับราชแต่นี่ทับไทย แต่ทางนั้นจะลึกนี่แหละการทับโรงงานเนี่ยขึ้นตรงนี้เมื่อก่อนผมอยู่ดูดูแลอยู่นี่แหละ
ครับ ครับ อ๋อนี่เส้นทางไปบันเตยชมาเนาะ
ครับ
บันเตยชมาอันนี้
นี่แหละที่ว่าไปตะลุไปอะไรเนี่ยไปทางเกจาแต่เป็นเป็นทางเลาะไอ้เขาไป
ครับ
โอ้เมื่อก่อนเนี่ยพื้นที่ของเขาใหญ่เหมือนกันแต่เดี๋ยวนี้ผมเสียดาย ผมพูดจริงๆผมลั่นปากละผมเสียดายของโบราณโบราณ มาทำเสียหายของผมหมดเลย
ครับโอ้โหถึงขนาดเคยสร้างบ้านบนปราสาทด้วย
ครับ ตอนนี้เลยใหญ่
กระบาลขะม๊อยเนี่ยเนาะ
ครับ
ใหญ่ตอนนี้ครับ
แล้วก็ไปใหญ่อีกทีหนึ่งก็ที่ปราสาทเซรุง
ปราสาทสายรุ้ง
คำว่าแกรเนี่ยมันเป็นนานะปราสาทนา
อันนี้เราอยู่ทิศใต้เราจะเดินไปทิศเหนือเนาะ
ไปทางโน้นทิศเหนือ
ครับ
โอ้เดี๋ยวนี้เขามาอยู่มาเปลี่ยนแปลงผมก็ไม่เคยมา ไล่มาอะไรนะทุกวัน ก่อนเขาจะเรียกว่าถนนถนนถนนโบราณไปนี่
ไหนถนนโบราณ
มันหายหมดแล้วปัจจุบันนี่
เนี่ย
ปราสาทตัวนี้มันจะมีสระล้อมเมื่อก่อน
อ๋อมีคูน้ำล้อม
มีคันคูล้อม
ครับ
เนินนั่นก็สูงเมื่อก่อนสูงมากเดี๋ยวนี้ ยุบหมด แล้วพวกเขาก็มาทำซ้ำอีกอะไรอีก
ครับ
เปลี่ยนแปลงเส้นทางหมดแล้วนี่แหละตัวปราสาท จะมอง
อ๋อนี่คือตัวปราสาท
จะมองไม่รู้แล้วว่าเป็นปราสาทหมดทุกวัน หมดบริเวณนั่น
อ๋อตัวปราสาทกลายเป็น เตียนหมดเลยครับ
จนผมบอกว่าเปลี่ยนหมดแล้ว มีอยู่สามห้องมั้งปราสาท
อันนี้ใช่ไหมที่ตา
หลวงเขายึดคืนแล้วนะ
ครับ
แต่ดูที่มาปลูกอะไรต่ออะไรเสียไปหมดเลย
โอ้โหผู้ใหญ่มันได้อารมณ์มากเลยเนี่ย
ครับ
ลักษณะพิเศษของปราสาทกบาลขะม๊อยก็คือ ตั้งอยู่ติดกับถนนโบราณที่ขนหินจากแหล่งตัดหินสับเพลง เพื่อไปสร้างปราสาทบันเตยชมาและกลุ่มปราสาทบริวาร และยังมีพื้นที่เมืองโบราณขนาดใหญ่อยู่โดยรอบปราสาทแห่งนี้ทำให้สันนิษฐานได้ว่าปราสาทกบาลขะม๊อยนอกจากจะทำหน้าที่เป็นอาคารทางศาสนาแล้ว ก็ยังมีหน้าที่เป็นอโรคยาศาลาสถานพยาบาลอีกด้วย เมืองโบราณในพื้นที่ตรงนี้สันนิษฐานว่าจะมีส่วนที่เป็นหมู่บ้านของกลุ่มช่างตัดหินขนหินเพื่อไปสร้างปราสาทบันเตยชมาอีกด้วย การเก็บข้อมูลทางโบราณคดีทำให้ทราบว่ามีการตั้งถิ่นฐานอยู่บนพื้นที่ตรงนี้มาตั้งแต่ยุคก่อนประวัติศาสตร์ จากการขุดค้นในนิฝังศพโบราณได้พบกับเครื่องประดับข้าวของเครื่องใช้ของคนโบราณมากมาย เป็นหลักฐานที่บอกได้ว่ามีการอยู่อาศัยต่อเนื่องกันมาตั้งแต่ยุคก่อนประวัติศาสตร์ มาจนถึงยุคเมืองพระนครก่อนที่อาณาจักรจะล่มสลายในคริสตศตวรรษที่ สิบสี่
ผมไม่เห็นแล้วผมรู้สึกน้อยใจวิวยังไงไม่รู้
ครับ
แต่ชอบแบบให้มันอยู่แบบ แต่มีเงินก็บูรณะเนาะมาเห็นภาพแบบนี้
ครับ
เส้นทางขึ้นตรง วันออก
นี่คือข้อปราสาทกบาลขะม๊อยครับ นี่แหละปราสาทกบาลขะม๊อย โอ้นี่ไงเห็นปราสาทเจอแล้วนิดนึง <laughs>
ที่ข้างบนนี้
โอ้
รอยอยู่ที่เขาขุดโอ้มัน
โอ้ยใหม่ๆเลยมีคนมาขุดใหม่ๆเลย
มาขุดอีกขึ้น
นี่ขุดสดๆร้อนๆเลย
ก็ใหม่ๆ
โอ้
อันนี้ขุดมันขุดเปลือก นี่เลยครับโอ้พากันมาขุดใหม่อีกได้
โอ้โห สวยสุดๆเลย สวยแต่ว่าพังครับ เป็นอิฐ โอ้โห ผู้ใหญ่
เมื่อก่อนเนี่ยจะเป็นกำแพงลงอย่างดีเลย แต่ตัวปราสาทตัวตัวหลังคาเนี่ยพังหมด
โอ้
ดูดูดีกว่านี้แต่เดี๋ยวนี้มันดูไม่นั่นแล้ว
โอ้โห ผู้ใหญ่มันใหญ่มากเลยนะเนี่ยปราสาทเนี่ย ผู้ใหญ่ไม่ใช่ขุดปูขุดเผือกแล้วลึกขนาดนี้นะเอาสมบัติเลยแหละนี่
ไม่รู้ใครเขาปั่นได้ดีเขาก็มาเอาไม่รู้จะว่าไง
ใช่
ว่ามันจะมีบ่ออยู่ฝั่งโน้นอีกบ่อหนึ่งแต่มันตื้นเกินมันกลบหมดแล้วครับ
ครับ
บ่อเขาบริเวณเขาใหญ่นะแต่
ผู้ใหญ่แล้วกระบาลขะม๊อยเหลือสักกระบาลไหม
มันมันเป็นตอนเอ๋ทำไมเขาถึงเรียกว่าปราสาทบาลขมอด
ครับ
เพราะ ยุค ยุคประมาณห้าหก สิบปีไปแล้วใช่ไหมครับ
ครับ
ยุคนั้นคือเขา จะค้นหาสมบัติ
ครับแล้ว
พอมาขุดตรงนี้มันไปเจอไอ้กะโหลกผีไง
ครับ
เขาก็เลยไม่รู้ว่าไอ้ตรงนี้เนี่ยเขาเรียกอะไรก็เลยไปขุดเจอไอ้กะโหลกผีก็เลยเรียกไอ้สัตว์วากโมยสัตว์วากโมยภาษาเขมรนะครับ
ครับ กระบาล ครับ ครับ
กระบาลก็คือหัวนั่นแหละ
ครับ
กะโหลกผีเนี่ย
ครับ
ลึกลงไปข้างล่างนี่ลึกมากเลยเมื่อก่อนนี่ตอนผมที่ยัง
ครับ
แล้วมันเป็นเนินแล้วเป็นต้นไม้ใหญ่เมื่อก่อนใหญ่ กลมอยู่
โอ้โห
ผมเด็กๆปี หนึ่งหนึ่งปีอะไรผมก็เคยขึ้นมาดูมาเล่นอยู่ในปราสาทนี้
ครับ ตอนนี้มีแต่หลุม
ที่ที่ผมกล้าพูดเพราะว่าผมเคยเห็นตั้งแต่เด็กๆไง
ว่ามันสมบูรณ์มันสวยยังไงใช่ไหม
มันมันยังเห็นรูปร่างมันไม่ใช่อย่างนี้ไงเห็นเป็น
ครับ
เมื่อก่อนจะมีบัลลังก์ แท่นเหมือนมันเป็นสี่เหลี่ยมนะไม่ได้เป็นวงกลมเหมือนกับเอามาจากนู้นนะ
ปราสาทโพรงไม่ใช่เนาะ
อ่า
แล้วไปไหนแล้วบัลลังก์ครับ
ก็ไม่รู้ตอน พูดไม่ได้เนาะสมัยรบกันก็เจ้านายเอาไปหมด
ครับ
เพราะว่าทุบไปรถปั้มสองสามรอบมันจะเอาไปจนไหน
แล้วเจ้านายตายไหมล่ะ
ไม่ไม่รู้เห็นว่าเสียหายหลายคนเลย
ครับ
เอาไปหมดครับ
ครับ โอ้
เป็นประวัติเขาพูดถึงกันทุกวัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตั้งขาตั้งไว้หนึ่งครับ
แต่เรื่องเข็นเข็นในบัลลังก์ไป
ความโลภเหรอเนาะ
ครับ คือไม่รู้เอาไปเก็บหรือเอาไปยังไงก็ไม่รู้
ปราสาทกบาลขะม๊อย เห<laughs> ลือ เหลือ เหลือเฉยๆอะเหลือพื้นที่ว่างๆโอ้ ถึงขนาดเคยมาสร้างบ้านแปลงเมืองอยู่บนนี้เลยนะบนปราสาทเลยนะ อืมแค่นี้ก็เห็นร่องรอยความสวยงามเนาะ
ครับนี่จะเป็นหินแบบนี้แหละครับ
ครับ
หินเผาหินหินหินแดง
อิฐแดง
เป็นชั้นโอ้โหอย่างสวยงามเลยมีอยู่ประมาณสามห้อง
ครับ
มีห้องหนึ่งเดี๋ยวลึกกว่าเขา
สามปรางใช่ไหมผู้ใหญ่
สามปราง
โอ้ยสวยจริงๆถึงจะไม่เหลืออะไรนะแต่ มันได้อารมณ์มันนะผู้ใหญ่เนาะ
มันมันมันไม่มีอะไรถ้าเราจะเอาจริงๆก็ต้องเอาเม็ดมะโคมาขุดเพราะมันจมไปข้างในข้างล่างนี่ลึกนะเนี่ย ไม่ต่ำกว่าสามเมตรหนึ่งเนี่ย
ผู้ใหญ่แล้วที่มันเป็นโคกอย่างนี้ได้เพราะว่าเขาก็โกยไปโกยมา
ครับ
ก็เลยเป็นอย่างนี้ใช่ไหม
ครับ โกยออกมีแต่โกยออกโกยออกมันก็อยู่เทิร์นอยู่อย่างนี้
ใช่มันก็เลยเนี่ย
ครับ
ไอ้ทมอใบกรีมมันก็เลยอย่างเงี้ย
มอใบกรีมนี่หินศิลาแรง
ครับ
สะเพมเป็นหินทรายนี่มันไม่ใช่หินศิลาแรงใช่ไหมนะ
ใช่
นี่แหละท่านมาก็มาถามมาเจอตัวผมถ้าไปเจอคนอื่นก็ไม่รู้พูดอะไรไปตัวอะไรตัวอะไรเนาะ
โอ้โห ไม่นึกว่าจะเจอสถานที่ที่พิเศษขนาดนี้นะเนี่ย สวยสุดๆเลย
มันมีปราสาทขนาดขนาดขนาดนี้มันจะห่างกันประมาณสามกิโลบ้างอะไรบ้างมีเยอะ
ที่ผู้ใหญ่บอกว่าเป็นสถานรักษาพยาบาลนะใช่ไหม
ครับ
โอ้โห ไม่รู้มันใช้เทคโนโลยีอะไรเผานะผู้ใหญ่มันผ่านมาเป็นพันปีมันไม่ละลายเลยนะไออิฐก่อสร้างทุกวันนี้ลองเราเอาไปตากฝน
นี่นี่ถ้าคนไม่ขุดไม่งัดไม่แงะเนี่ยอยู่ปักเลยเป็น
ใช่ มันอยู่ของมันเลยนะ
ครับอยู่เป็นชั้นเลยอยู่เป็นผนังเลยเมื่อก่อนนะ
โอ้ย ผู้ใหญ่คิดว่าอันนี้เอามาใส่อะไรเนี่ย ลองเนี่ย
อันนี้คือเขาเป็นชั้นๆของเขาไง
เหมือนใส่เสาเลยเนาะ
ครับ มันจะมีรอบมันเป็นชั้นชั้นหินศิลาแลงอีกชั้นหนึ่ง
ชั้นไอ้ชั้นฐานมันอ่ะใช่ไหม
ครับชั้นฐานนะครับ ชั้นฐานเป็นหินศิลาแลงเสร็จแล้วก็ก่อด้วยอิฐแดงขึ้นต่อ
โอ้ยถ้ามันปราสาทใหญ่ขนาดนั้นแล้วก็ทำลายครับนี่ปราสาทกบาลขะม๊อยเหลือเท่านี้แหละนะกบาลขะม๊อย เห <laughs> ลือแล้วก็เศษ ใช่ปราสาทนี้ สิ้นสภาพนะผู้ใหญ่เนาะ ไม่เหลืออะไรเลย อิฐมีหลายรุ่นครับมีทั้งรุ่นเล็กรุ่นใหญ่ครับ โอ้สวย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  สวยงามสวยงาม <laughs>
ใจหาย
ใช่มีแต่หลุมหาสมบัติใหม่ๆเลย
บางคนเขาก็นอนฟันบ้างอะไรบ้างเจาะหาอะไรหาแต่ แต่ผมไม่คิดว่าเขาเอาแมคโครมาลงจนเละถึงขนาดนี้นั่นเนี่ย ผมเชื่อว่าเป็นแมคโครจริงนะ
แต่มันในยุคหนึ่งนะเนาะในยุคนั้นอ่ะเนาะ
ครับ แมคโครเราเนี่ยไม่ไม่ไม่เกินห้าหกปีมั้ง
ครับ
ถึงไหมสิบปีเนี่ย ไม่ถึงหรอกว่าสิบปีผมก็ยังวนเวียนอยู่ในนี้
นี่ผู้ใหญ่หลุมอย่างเงี้ยแมคโครแน่นอนนี่
แมคโครครับแมคโครผมเชื่อ
แมคโครแน่นอน โอ้ โอ้
แมคโครสมัยไอ้ ลงชุดโกนก็แมคโครสมัยเขมรอยู่มันก็ลงแต่ข้างๆ
ใช่
ได้มาได้ไอ้หัวผมว่าน่าจะเป็นไอ้ยอด ปราสาทมั้ง
บัวยอดปราสาท
ไอ้ไม่ใช่ไอ้นั่นนะมันเป็นเหมือนกับว่า
นพศูนย์
นั่นแหละครับ
ที่เป็นสำริด
เป็นเป็นหินครับ
เป็นหินเลยใช่ไหม
ครับ เพราะมันเป็นไอ้เพราะมันเหลือแต่ยอดของมันน่ะมันไอ้เหลือที่ยอดต่อมันเป็นหิน
ครับ โอ้
แมคโครครับผม ผมมองเห็นผมก็ว่าเหมือนกันแต่แมคโครแต่ผม แต่ผมรู้ผมเห็นผมก็ทำต่อต้านอะไรเขาไม่ได้อย่างว่า
ครับ
ถึงหลวงก็ยึดคืนก็เลยมีร้าง ต้นมงต้นไม้ก็ตาย
ผู้ใหญ่อันนี้ใช่ไหมที่ผู้ใหญ่บอกสระโบราณอ่ะเนี่ย
ครับเมื่อก่อนจะเป็นร่องไง
มันก็เหลือเท่านี้เนาะ
ครับ เขาก็มาขุดซ้ำอีกเมื่อก่อนมันไม่ได้เล็กแค่นี้มันใหญ่
ครับ
ใหญ่โลกไปนู่นแล้วก็เป็นป่าไผ่ป่าไผ่ทางนู้นเต็มไปหมดเมื่อก่อน
ผู้ใหญ่ป่าไผ่กับป่าเพกอันเดียวกันไหม
ไม่ไม่ครับป่าไผ่กับป่าเพชรไม่เหมือนกัน
มัน
จะจะต้นต้นเล็กกว่าไผ่
เพกจะเล็กกว่าไผ่ใช่ไหม
ไปไม่ได้ไม่เนี่ย นี่แหละ ทางเก่าของเขานะ
อืม
ทางเก่าของเขาไปรู้นู่นไปทุไปนู่นปราสาทเตรุงที่ว่านั่นแหละ
อ๋อปราสาทตัวนั้น
ครับ
นี่นะแถวนี้มันก็ยังมีหินหินทรายปราสาทเดี๋ยวนี้นะเนี่ย นี่ อู้ใช่แล้วแหละผู้ใหญ่รอยแมคโครมันครูดอ่ะเนี่ย ไอปากมันอ่ะ
ไถ
เออรถไถแหละ
ทำมาไถปลูกต้นมงต้นไม้ แต่ที่ว่าขุดด้วยไมโครแน่นอนอยู่เนี่ย
ใช่ครับ
นี่แหละเส้นทางเขาเมื่อก่อนเนี่ยขนาดทางสูงขนาดนี้นะเมื่อก่อน
ครับ อ๋อ
มายุบหมด
ทางที่ว่าเป็นคูน้ำข้างๆใช่ไหม
ข้าม
ขนหินไปสร้างมันเตยชมา
ตรงนี้มันจะเป็นไอ้ เส้นทางข้ามใช่ไหมคูน้ำมันก็จะอยู่ร่องนี่มันเป็นเส้นทาง
ครับ
ที่ผมขับเอารถไปจอดคิดว่า สิบกว่าปีแล้วสิบปีแล้วมั้งผมไม่เคยได้เข้ามาตั้งแต่ที่
ครับ
นั่นหินของเขา
ใช่กระจายมาขนาดนี้แหละนะ
ใจโอ้จะแบกกว่านี้อีกครับ เพราะว่าพื้นเพของเขาตั้งแต่นี่เลยขึ้นไป
ครับ ทริปการมาเยี่ยมชมปราสาทกบาลขะม๊อยก็จบเท่านี้แหละนะ
ไม่ได้อะไรมากมาย
<laughs> อุ้ยแต่มันไม่ใช่ที่ที่ใครจะมาได้นะผู้ใหญ่ ผมก็ได้ยินเรื่องปราสาทผึ้งจากอาจารย์สนุพงษ์นี่แหละ ปราสาทผึ้ง
ตามเลาะเนินเขาตามไรเนี่ยโอ้ยมันก็มีเยอะมันก็
ครับ
พอได้ยินพระบอกว่ามาจากประโคนชัยโอ้พระอาจารย์นี่แหละผมรีบมาเลยนึกว่าอาจารย์มาด้วย